สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
เมื่อเวลา 19 นาฬิกาวันที่ 7 มิถุนายน 2568 ที่กองทัพภาค 2 พลโทบุญสินพาดกลาง แม่ทัพภาค 2 ลงนามในคำสั่งกองทัพภาคที่ 2 เรื่องการควบคุมการเปิดปิดจุดผ่านแดนทุกประเภทตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาพื้นที่รับผิดชอบของกองกำลังสุรนารีตามคำสั่งกองทัพบกเรื่องการควบคุมการเปิดปิดจุดผ่านแดนทุกประเภทตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาเพื่อความปลอดภัยของประชาชน ให้กองทัพภาคที่ 2 โดยกองกำลังสุรนารีมีอำนาจการควบคุมการเปิดปิดจุดผ่านแดนทุกประเภทตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาในพื้นที่รับผิดชอบของกองกำลังสุรนารีวิธีการและเงื่อนไขหรือเพื่อเวลาที่จำเป็นเหมาะสมในพื้นที่รับผิดชอบของกองกำลังสุรนารีให้การดำเนินการเป็นไปตามที่ได้รับมอบหมายจากกองทัพบก กองทัพภาคที่ 2 โดยกองกำลังสุรนารีจะกำหนดมาตรการควบคุมการเปิดปิดจุดผ่านแดนทุกประเภทตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาบริเวณพื้นที่ที่รับผิดชอบของกองกำลังสุรนารีโดยให้ผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารีมีอำนาจและหน้าที่ มีอำนาจในการสั่งเปิดปิดจุดผ่านแดนทุกประเภทตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ในพื้นที่รับผิดชอบของกองกำลังสุรนารีโดยห้ามไม่ให้บุคคลหรือยานพาหนะเข้าออกผ่านจุดผ่านแดนทุกประเภทการนำเข้าและส่งออกซึ่งสินค้าอุปโภคบริโภคและยุทธภัณฑ์ต่างๆทั้งนี้เพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนทั้งสองประเทศยกเว้นการค้าขายตามแนวชายแดนหรือด้านเศรษฐกิจอื่นๆหรือด้านการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมโดยให้มีผลตั้งแต่ 19 นาฬิกาของวันที่ 7 มิถุนายน 2568 เป็นต้นไป มีอำนาจปรับลดเวลาผ่านเข้าออกจุดผ่านแดนทุกประเภทตลอดแนวชายแดนไทยกัมพูชาในพื้นที่รับผิดชอบของกองกำลังสุรนารีโดยพิจารณาในแต่ละพื้นที่หากมีความจำเป็นเร่งด่วนเช่นจุดหรือบริเวณที่มีการปะทะกันระหว่างทหารทั้งสองฝ่ายหรือบริเวณใกล้เคียงในพื้นที่รับผิดชอบของกองกำลังสุรนารี มีอำนาจปิดจุดผ่านแดนบางพื้นที่โดยให้พิจารณาเหตุผลด้านความมั่นคงเป็นสำคัญได้แก่การกดดันฝ่ายที่รุกรานการระมัดระวังป้องกันประชาชนที่จะได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ไม่พึงประสงค์การป้องกันบุคคลที่ประสงค์ร้ายผ่านเข้าออกรวมถึงการจำกัดคนข้ามไปทำงานในฝั่งประเทศกัมพูชาเพื่อกระทำผิดกฎหมายต่างๆเป็นต้น เมื่อมีการปะทะหรือใช้กำลังทางทหารให้ผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารีมีอำนาจในการสั่งปิดด่านหรือจุดผ่านแดนในทันทีและมีอำนาจในการเปิดเมื่อเข้าสู่สถานการณ์ปกติ รายละเอียดการเปิดปิดจุดผ่านแดนหรือการปรับลดเวลาในการเปิด สำหรับจุดผ่านแดนประกอบด้วยช่องอานม้าตำบลโซงอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีประเทศจุดผ่อนปรนด้านการค้าเปิดวันพฤหัสบดีเวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาคนผ่านเข้าออกไม่เกินตลาดของ2ประเทศโดยการแลกบัตรสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นยานพาหนะใช้การไม่ได้การช่วยเหลือตามหลักมนุษยธรรมให้เป็นไปตามระเบียบและหลักสากล ให้ปิดจุดผ่อนปรนด้านการค้ากรณีกัมพูชามีการเพิ่มเติมกำลังเป็นจำนวนมากกระทบต่อความปลอดภัยและทรัพย์สินประชาชน ช่องสายตะกูตำบลจันทบเพชรอำเภอบ้านกรวดจังหวัดอุบลราชธานีประเภทจุดผ่อนปรนด้านการค้าเปิดวันอังคารพุธพฤหัสบดีเวลา 9-12 นาฬิกาคนผ่านเข้าออกไม่เกินตลาด2ประเทศโดยการแลกบัตรสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นยานพาหนะการไม่ได้การช่วยเหลือตามหลักมนุษยธรรมให้เป็นไปตามระเบียบและหลักสากล ให้ปิดจุดของตนเมื่อมีการจัดแทะตามมอชายแดน ช่องสงามตำบลไพรพัฒนาอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษ ประเภทจุดผ่านแดนถาวรเปิดวันจันทร์พุธศุกร์เวลา 8-15 นาฬิกาคนพาเข้าออกโดยใช้พาสปอร์ตและ border pass จำกัดการส่งออกสินค้ายุทธภัณฑ์ตามกฎหมายงดการส่งออกสินค้าเพื่อการก่อสร้างเช่นปูนซีเมนต์ยานพาหนะผ่านได้ตามระเบียบการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมให้เป็นไปตามระเบียบและหลักสากล ปิดจุดผ่านแดนเมื่อมีการปะทะบริเวณพื้นที่ชายแดนช่องจอมตำบลด่านอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ประเภทจุดผ่านแดนถาวรเปิดวันจันทร์พุธศุกร์เวลา 8-15 นาฬิกา คนผ่านเข้าออกโดยใช้พาสปอร์ตและ border pass จำกัดการส่งออกสินค้ายุทธภัณฑ์ตามกฎหมายงดการส่งออกสินค้าเพื่อการก่อสร้างเช่นปูนซีเมนต์ยานพาหนะผ่านได้ตามระเบียบการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมให้เป็นไปตามระเบียบและหลักสากล ให้งดจำหน่ายกระแสไฟฟ้าเมื่อฝ่ายกัมพูชามีการเพิ่มกำลังเป็นจำนวนมากกระทบความปลอดภัยและชีวิตทรัพย์สินของประชาชน ให้ปิดจุดผ่านแดนเมื่อมีการปะทะบริเวณตามแนวชายแดน